สวัสดี สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ
ว่าเหรอ
Tong TidTam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะท่านหัวหน้า
เรามาทำ vlog ครับ
อันนี้มะนาวนะคะ
สวัสดีครับ
มะนาวอวยพรเพื่อนๆหน่อย
ขอในโอกาสวาระวันคริสต์มาสนี้นะครับ ขอให้เอ่อเพื่อนๆทุกคนทางบ้านนะครับ มีความสุขนะครับอ่าตลอดปีและตลอดไปครับผม
โอเค Merry Christmas จริงนะคะ มีอะไรจะพูดไหมวันคริสต์มาส
ขอให้เวรไม่เยอะค่ะ
ไม่ได้นอนเลยสักเวรสวัสดี partner นะคะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
ดิววี่
ดิวมีอะไรอยากพูดกับเพื่อนๆไหมคะ
เป็ด อย่ามาเรียนเด็กโย
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อหมิวค่ะ เรียกสั้นๆว่าหมิวมาเวียนะคะ
อวยพรอะไรเพื่อนๆดี
เอ่อมีความสุขมากๆนะคะ ผ่านยกรุ่นค่ะ
เย้คนต่อไปนะคะ ค่ะชื่ออะไรคะ
เต้ครับ
เต้อยากอวยพรอะไรเพื่อนๆไหมคะ หรือมีอะไรจะพูดไหมคะ
ขอให้ทุกคนรวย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 
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ตัดจบ
สวัสดีค่ะ เอยค่ะ
เอออยากพูดอะไรกับเพื่อนๆคะ
ขอให้ทุกคนอยู่ไปด้วยกันนานๆมีคริสต์มาสปีหน้าไปด้วยกัน
ครบ ครบสามปีใช่ปะ
ครบสามปี
ชื่ออะไรคะ แอมนะคะ สนุกไหมวันเนี้ย สนุกไหม
วันคริสต์มาสขอให้ทุกคน
ขอให้ทุกคนนะ
ผ่านไปได้สามปี
ด้วยกันครบทุกคน
ผ่านไปด้วยกันเออครบทุกคน
คริสต์มาสนี้อยากบอกอะไรเพื่อนๆคะ
เออเพื่อนๆน่ารักมากเลยค่ะ
จะถ่ายไม่ถ่าย อันนี้เป็น partner จี ดี ที่แบบเออค่ะ ชื่ออะไรคะ
อะไรนะครับ
ชื่ออะไร
ชื่อโลตัสครับ
อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆในวันคริสต์มาสไหมอยากอวยพรอะไรเพื่อนๆเราบ้าง
ขอให้เพื่อนๆ happy happy
แค่นี้ใช่ไหม with partner อี อาร์ นะคะ เป็นไงบ้างคะ
ดี
อยากบอกอะไรเพื่อนๆอยากบอกอะไรเพื่อนๆไหม
คือ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เอ่อ อยู่ด้วยกันนาน
พูดเหมือนกันทุกคน ฮัลโหล
ๆดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ชื่อปอนค่ะ
ชื่ออะไร สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพลอยค่ะ
เอายังต่อพูดว่าไง
ก็
อวยพรอะไรเพื่อนดี
ขอให้เพื่อนๆทุกคน เออมีความสุขนะคะ ตัวอยาก
นี่ใครเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อติ๊กค่ะ
ใครถาม
โสด
มันนี้
มีความสุขมากๆนะคะคริสต์มาสนี้ก็ขอให้เจ้าของช่อง มีคนมาดูแลสักที
ชื่ออะไรคะ
จุ๊บจิ๊บค่ะ
อยากบอกอะไรเพื่อนๆไหม
ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกคนอยู่ด้วยกันนานๆนะคะ
เอาอะไรวะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ชื่ออะไรคะ
แอมค่ะ Happy New Year นะคะทุกคน
ชีวิต สวัสดีค่ะ
อยู่กับกูไปนานๆนะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่อชื่ออายค่ะชื่ออายค่ะ
ชื่ออะไร
อยู่กับกูไปนานๆนะคะ เราต้องอยู่ด้วยกันเราต้องรอด
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพชรค่ะ
อยากบอกอะไรเพื่อนๆ
ก็ถ้าลาออกบอกด้วยเดี๋ยวไปด้วย
Merry Christmas สวัสดีค่ะ หนุ่มฮอตของของรุ่นเรานะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อจุ๊บเหม่ง
ชื่ออะไร
ชื่อต้องจ้า
อยากบอกอะไรเพื่อนๆจ๊ะ
อ่าให้มีความสุขมากๆสอบตกก็ไม่เป็นไรเมษาเอาใหม่
Merry Christmas ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ขอให้เว้นไม่เยอะ ได้นอนทุกเวร สาธุ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมุก
มุกอยากบอกอะไรเพื่อนๆบ้าง
ก็ Happy New Year ค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่อยู่กันมาหกปีแล้วก็ปีต่อไปก็อยู่กันไปเรื่อยๆ
จนครบสามปี
<laughs> อยู่ครบๆก่อน
เย
บ๊ายบาย
้
สวัสดีค่ะเมย์นะคะก็เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนครบสามปี
Happy New Year ค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรนะคะ
partner แก้วกออยากบอกอะไรเพื่อนๆคะ
อยู่ด้วยกันถึงทุกวันค่ะ ก็อยากจะบอกว่า Happy New Year แล้วก็ Merry Christmas นะคะทุกคนค่ะ Happy ค่ะ
แต่เธอที่รักคนที่อยู่แสนไกล เธอจะเป็นเช่นไร หัวใจฉันเฝ้าคอยหา ไม่มีฉันพาเข้านอน หรืออ่านกลอนยามนิทราและเขียนเพลงนี้ขึ้นมา ฝากจันทราไปกล่อมเธอ ท้องฟ้านภาที่มาเรียงอยู่หน้าฉันนั่งมองมันได้ทั้งวันเธอเองก็ฉันคิดถึงเธอ จากวันนั้นที่เราต้องไกลฉันมองเธอเสมอเหตุผลก็คือฉันรักเธอ
ชื่นใจนะเย็นชื่นใจ
และมีแต่เธอทั้งหัวใจ ต่อให้ไกลสักเท่าไรฉันจะส่งใจไปหาเธอเก็บได้มาเรียงกันหน้าเธอ
ไม่เข้าใจ ทำไมได้ของตัวเองวะมันมีสามคน
ฉันเฝ้าละเมอเธอรู้ไหม
ใช้ได้ของเธอ
ขอวอนเธอสายลมนำเธอ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเด็กๆอย่าทะเลาะกัน
ไม่เข้าใจ
มาจงใจ จะรีบไปเลยถึงแม้ไกลให้ฉันได้ใกล้เธอที่รัก แต่เธอที่รักคนที่ฉันนั้นเฝ้ารอนั่งมองดูแต่หน้าจออาจจะท้อแต่รอไว้อยากจะขอสัญญาแม้วันเวลาจะผ่านไปแต่เธอคนเดียวในหัวใจ
ขอให้ต้องตามีความสุขมากๆร่างกายแข็งแรง
รักฉันในก็แค่เธอ
สอบได้คะแนนเยอะๆ
โทรหา
เมนไม่เยิน
โอเค
เธอ
เย้
ว่ามันได้ทั้งวันทำไงก็ฉันคิดถึงเธอจากวันนั้นที่เราต้องไกลรักฉันมีให้เธอเสมอเหตุผลก็คือฉันรักเธอและมีแต่เธอทั้งหัวใจต่อให้ไกลอีกสักเท่าไรฉันจะส่งใจไปหาเธอแค่ได้มารู้กันหน้าเธอฉันเฝ้าละเมอเธอรู้ไหมขอวิงวอนจะสายลมยามเธอข้างคนระทมใจจะรีบไปเลยถึงแม้ไกลให้ฉันได้ใกล้เธอที่รักขอวิงวอนจะสายลมยามเธอข้างคนระทมใจจะรีบไปเลยถึงแม้ไกลให้ฉันได้ใกล้เธอที่รัก